สวัสดีครับวันนี้มาในมุมที่แปลกตานิดนึงนะครับ วันนี้ผมสั่งอะไหล่แต่งมาใหม่นะครับผมก็ เพื่อ จะทำให้รถได้ทรงสวยขึ้นนะครับ ดูเตี้ยขึ้นแล้วก็ดูเต็มขึ้นนั่นเองครับ ผมให้ทุกคนทายนะครับว่าคืออะไร อยู่ด้านหน้าแบบนี้ แล้วทำให้ดูเตี้ยลง ให้เวลาคิดสามวินะครับสาม สอง หนึ่ง นั่นก็คือ สปอยเลอร์ด้านหน้านั่นเองครับ หรือว่าลิ้นหน้านะครับผม ผมก็ได้สั่งมาเรียบร้อยนะครับ สั่งมาจาก Shopee นะครับ คราวนี้ผมก็จะเน้นเป็นดำเงานะครับ อะไหล่แต่งนะครับ เพราะว่าจะให้มันเข้ากับชิ้นเดิมของมันนะครับ ตรงนี้ ก็มันเป็นดำเงามาอยู่แล้ว เราก็จะใช้ให้เป็นดำเงาทั้งคันนะครับ หรือไม่ถ้าเป็นคาร์บอนก็ต้องเป็นคาร์บอนแท้ไปเลยนะครับ ผมจะไม่ค่อยชอบที่มันเป็นลาย Kevlar ลายคาร์บอนอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้ามันให้มันเป็นสีดำมันน่าจะดีกว่านะครับสำหรับผมนะ แต่ไปดูกันครับว่า อะไหล่หน้าตาเป็นยังไงครับ ตอนนี้เตรียมติดตั้งแล้ว การติดตั้งก็น่าจะไม่ยากครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งด้วย อันนี้ก็คือเป็นลิ้นหน้านะครับ เป็นแบบสามชิ้นนะครับ นี่ แล้วก็เป็นทีมแดงมาจาก ผู้ผลิตเลยนะครับ เขาก็แปะสติกเกอร์แดงมาให้เลย แล้วก็มีตรงนี้ด้วยครับ มันน่าจะดูเท่นะครับตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้มันแยกชิ้นกันได้นะครับ นี่ถ้าใครสั่งแบบนี้มาก็มันจะมีแง่งสองรูนะครับ ตอนใส่ก็ ใส่ให้มันเข้าตรงนี้นะครับ นี่ งานก็ถือว่าโอเคนะครับ เป็นงานแบบเหมือนงานหล่อขึ้นมานะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูผิวงาน เหมือนเป็นพลาสติกหล่อขึ้นมา พลาสติกฉีดหล่อขึ้นมานะครับ ก็ดูแข็งแรงดีครับ ราคาราคาก็ถือว่า ประมาณพันกว่าบาทนะครับ ก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ราคานี้คือถ้าเสียก็เปลี่ยนใหม่ครับ ไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับ เพราะว่าเราก็ ซื้อมาราคาไม่แพง นี่ มันก็เป็นแบบสติกเกอร์แดงๆนะครับ เพราะว่ารถผมแต่งทีมแดงไง แบบสลับแดงทั้งคันอ่ะ มันก็น่าจะเข้านะครับ นี่ เบรกแดงทีมแดงนะครับ ส่วนด้านหลังก็ผมรอสปอยเลอร์หลังอยู่นะครับ เป็น ducktail นะครับ ตูดเป็ด เป็นตูดเป็ด ducktail นะครับ ชิ้นใหญ่นะครับ แค่นี้ก็น่าจะพอนะครับ ผมคงไม่ได้ไปใส่คีบใส่อะไรเพิ่มเติมมันมันน่าจะเยอะไปสำหรับผมนะครับ อ๋อนี่ไง ตรงนี้ก็ทีมแดงนะครับ ผมแปะแดงไป ด้านหน้าก็ทีมแดง หน้าหลังทีมแดง เบรกก็แดง มันน่าจะเข้ากันได้ดีนะครับ ไม่เยอะไป ก็เดี๋ยวไปดูการติดตั้งกันครับ วิธีการติดตั้งก็ ใช้แค่ตัวนี้เลยครับ ตัวเดียว ประแจแหวนเบอร์สิบนะครับ เพราะว่ามันเป็นเบอร์สิบหมดเลย แต่ผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นเบอร์สิบนะครับ เป็นเบอร์สิบหมดเลยครับผม ก็ผมว่าน่าจะไม่ไม่ได้ยากมากนะครับผม แต่ว่าผมไม่รู้ว่าถอดน็อตเบอร์สิบออกหมดแล้วเนี่ย มันจะ มันจะหล่นลงมาไหมนะครับ แต่ผมว่าน่าจะไม่หล่นหรอก เดี๋ยวไปลองดูตอนทำกันครับ ตัวนี้เราก็ถอดน็อตออกหมดเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่มีอะไรหล่นลงมานะครับ น็อตเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังนะครับ ตรงกลางนะครับ จะมีน็อตทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ตำแหน่งหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แล้วก็ด้านข้างจะมีน็อตสามตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ สองฝั่ง รวมทั้งหมดเป็นเอ่อสี่ สี่บวกหกนะครับ ก็เท่ากับสิบนะครับ ใช่ป่ะ เออ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใช่ สิบ แต่ว่าในสิบตัวนี้มันจะมีสองตัวที่เป็นเกลียวปล่อยนะครับ คือด้านข้างจะมีหนึ่ง สอง สาม ใช่ป่ะ ตัวที่สองอ่ะมันจะเป็นเกลียวปล่อย ซึ่ง เราสามารถใช้ ประแจเบอร์แปด ที่เป็นประแจแหวนก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นไขควงก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นประแจแหวน แหวนข้างปากตายเนี่ย มันจะขันยากนิดนึงเพราะมันยุบลงไปนะครับ ให้ดีก็ใช้ไขควงก็ได้ครับ หรือว่าเป็นประแจแบบนี้ก็ได้ครับ นี่แบบนี้ นี่ มันจะอยู่ตรงตรงกลางครับ นี่ แล้วก็มาใส่กันครับ อันนี้ก็เป็นกล่องนะครับ ที่เขามาเนี่ย เขาจะมีกาว สาม เอ็ม ให้ด้วยนะครับ นี่ เขาน่าจะให้ติด น่าจะให้ติดตรงนี้นะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดอ่ะ เขาน่าจะให้ติดตรงนี้ปะ เพื่อให้มันชิดกับด้านบน ไม่ให้มันกระพือหรืออะไรเงี้ย เนี่ยติดยาวอย่างเงี้ย ใช่ปะ ผมว่าน่าจะใช่นะ เพราะว่าตรงนี้มันจะได้แนบสนิทไง ตรงเนี้ย ตรงนี้อาจจะติดแบบ หนึ่ง สอง อะไรเงี้ยครับ ยาวไปเลยนะ อืม เพราะเขาก็ให้มาเยอะอยู่ เดี๋ยวผมจะลองติดก่อนนะครับ อ่าครับ ตอนนี้เราก็ติดกาวสองหน้าเรียบร้อยนะครับ คือถ้าติดแบบผมเนี่ย มันจะขาดนิดนึง มันจะไม่พอนะครับ แต่พอดีผมมีเหลืออยู่นะครับ ผมมีอันเก่าของ สาม เอ็ม เหลืออยู่ ผมก็เลยใช้ไปนะครับ นี่ ปิดระวังอย่าปิดรูตรงนี้นะครับ มันจะมีรูระบายน้ำนะครับ เผื่อน้ำขังมันจะได้ระบายน้ำออกได้นะครับ ตรงนี้ ก็ผมติดอย่างนี้เลย ค่อมรูนะครับ แต่ว่าระวังรูน็อตด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีรูน็อตอยู่ตรงนี้ เราก็ติดระหว่างนี้นะครับ เพื่อที่มันจะได้แนบสนิทกับสเกิร์ตเดิมนะครับ มันจะได้ไม่กระพือไม่อะไรอย่างนี้นะครับ พอเวลาเราขันน็อตมันก็ยิ่งแน่นเข้าไปใหญ่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปติดตั้งต่อเลยครับ นี่นะครับ ผมจะดึงกาว สาม เอ็ม ออกมาอย่างนี้นะครับ ยังไม่ต้องดึงออกหมดนะครับ ดึงแค่นี้ สองข้างเลยนะครับ แล้วก็เราผมจะใส่น็อตสองตัวกลางไปแบบว่าครึ่งครึ่งหนึ่งก่อนครับ ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่สุดเกลียวนะครับ ใส่เข้าไปครึ่งหนึ่งให้มันเอาขึ้นเอาลงได้นะครับ พอใส่เข้าไปเราค่อยใส่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันต้องเข้าล็อกนะครับสองฝั่ง ใส่นะใส่น็อตเข้าไปสองฝั่งนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะเริ่มค่อยๆขันให้มันแน่นทั้งหมดนะครับ แต่ว่าครั้งแรกที่เราใส่เข้าไปเราจะใส่แค่สองตัวกลางก่อนนะครับ เพื่อให้มันแบบขึ้นลงได้แล้วตรงนี้มันสวมตรงนี้ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปใส่กันครับนี่ครับ ตอนนี้เราก็ใส่น็อตตรงกลางสองตัวนะครับ แล้วก็น็อตริมนี้ตัวหนึ่งริมนี้ตัวหนึ่งนะ เพื่อให้มันอยู่นะครับ แล้วเราก็จะค่อยๆใส่ทีละตัวนะครับ พอใส่เสร็จเราก็ขันเข้าประมาณนึงแล้วค่อยดึงเทปกาวออกนะครับ เพราะว่าน็อตมันค่อนข้างสั้นมากๆครับ น็อตเดิมนะ ซึ่งผมจะไปหาซื้อน็อตตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วนะครับ ก็มันก็เลยต้องใช้วิธีแบบสมมุติถ้าใส่ตัวนี้แน่นไปก่อนตัวแรกนะ ถ้าใส่ตัวนี้แน่นไปตัวนี้ก็จะใส่ไม่ได้นะครับ ต้องใส่ตัวนี้แบบนิดนึง ใส่ตัวนี้นิดนึง แล้วก็ค่อยขันไปพร้อมกันนะครับ นี่ เพราะว่ามันติดกาวด้วยไง พอติดกาวปุ๊บมันก็เลยหนาขึ้นมานะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ริมสุดก็ใส่ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ใส่ทีละตัวให้มันครบนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ติดตั้งเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ถามว่ายากไหมก็ ไม่ได้ยากครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ง่ายนะครับ เพราะว่า เรา ไม่ได้เตรียมพร้อม เพราะว่า มันเป็นการติดตั้งครั้งแรกนะครับ ก็คือ ส่วนใหญ่น็อตมันจะสั้นหมดเลยครับ เราต้องหาวิธีใส่ให้มันได้ครับ หรือว่าถ้าให้ดีอ่ะ ก็ไปซื้อน็อตใหม่หมดเลยก็ได้ครับ เอาให้มันยาวขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ว่าของผมอ่ะ ก็ใส่ได้ทุกตัวนะครับ ยกเว้นตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ชิ้นกลางมันจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ตัวขอบสองฝั่งเนี้ย ผมใส่ไม่ได้ ผมต้องไปหาน็อตใหม่มาใส่นะครับ แล้วก็เรื่องกาวสองหน้านะครับ กาว สาม เอ็ม ครับ นี่ เห็นขาวๆนี่ไหมครับ อันนี้คือชิ้นชิ้นใหม่ นี่คือชิ้นเก่านะครับ คือต้องติดขอบๆเลยนะครับ ขอบแบบ ขอบแบบว่าหน้าสัมผัสมันจะชนกันพอดีนะครับ เพราะว่าตอนแรกผมก็ไม่รู้ไง เพราะว่าผมมาเทียบผมก็แบบ ไม่ได้จุดที่แน่นอนใช่ไหม มันมันพอเวลาเราทำหน้างานจริงมันต่างกันอะ เออ นั่นแหละ เราก็ต้องแก้ไปตามหน้างานนะครับ เนี่ย พอเวลาผมติดตรงนั้นไปแล้วเนี่ย ตรงนี้มัน ตรงนี้มันก็ต้องติดด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่งั้นมันจะเพเยอออกนะครับ ตอนนี้ผมก็ย้ายขึ้นมาติดตรงขอบๆนี้หน่อยหนึ่งละ แล้วทีนี้ พอเวลาเราขันน็อตเนี่ย มันจะไม่ได้ fitment เป๊ะขนาดนั้นนะครับ เราต้อง เพราะว่ากาวมันยังไม่แห้งดีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราต้อง ผมจะเอาไอ้พวกนี้มายันไว้ก่อนนะครับ นี่ อันนี้ก็ติดกาวใหม่นะครับ ติดเทปสองหน้า ให้กาว สาม เอ็ม ใหม่ ประมาณนี้ ก็ผมจะเอากระดาษลังอะไรอย่างเงี้ย ยันไว้ให้ ยันไว้ให้ก่อนนะครับ เพราะว่าให้มันสนิททั้งหมดนะครับ แล้วก็ทิ้งข้ามคืนไว้นะครับ ตอนเช้าค่อยเอาออกนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยอ่ะ กาว สาม เอ็ม มันจะได้ติดสนิทนะครับ เพราะว่าถ้าเราอยู่ๆเราขันน็อตแล้วเราปล่อยเลยเนี่ย บางทีมันจะอ้านะครับ เนี่ย พวกเนี้ย พวกนี้มันจะอ้าได้นะครับ นี่ผมต้องเอาอันนี้ยันไว้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่งั้นมันจะอ้าลงมา เนี่ย พวกนี้พอเวลากาวแห้งปุ๊บมันก็คงจะติดสนิทเกือบทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นงานพลาสติก แล้วก็เป็นงานแบบ ไม่ได้ คุณภาพสูงขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเขาก็ทำมาไม่ได้แย่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องหาวิธีกับมันนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว ไปดูทรงพรุ่งนี้กันครับว่าทรงมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนที่ เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ตัดไปพรุ่งนี้เลยครับ สวัสดีครับ แล้วนี่ก็คือทรงรถนะครับ มันก็สวยนะครับ แต่ว่า เวลาโดนลมแล้วมัน มันมันเปิดลงมานะครับ ทำให้มันขูดกับพื้นแล้วก็งัดเข้าไปอย่างนี้นะครับ มันน่าจะเกิดจากที่ว่าผมติดกาว ไม่ไม่แน่นหนานะครับ ไม่รู้ว่ากาวมันอาจจะไม่เหนียวครับ อาจจะต้องใช้กาว สาม เอ็ม ของเรานะครับ เนี่ยกาวมันไม่เหนียวอ่ะ อืม มันก็แตกไปนะครับผม น่าจะต้องเปลี่ยนใหม่ครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็วุ่นวายนิดนึงครับ ก็อุตส่าห์ติดมาแต่ว่าตรงนี้แน่นนะครับ เนี่ยตรงนี้แน่นเลย แต่ว่าตรงนี้พังนะครับ โอเคครับผม